เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ขอบคุณครับ
เชฟ captiva มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะ ช่างจับเกจวัดค่าการทำงาน ค่าเกจตกศูนย์ ตอนนี้อัดแรงดันเข้าในระบบเพื่อเช็ครั่วดูทั้งระบบค่ะ ก็เสียงตู้หลังรั่วชัดเจนค่ะ มีกลิ่นน้ำยาออกมาชัดเจน เซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถเชฟ captiva ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตู้หลังที่ตัวเก่ามีการรั่วซึม พร้อมกับเติมน้ำมันคอม UV ชดเชยที่รั่วออกไปค่ะ และเปลี่ยนตัว Expansion Valve ตู้หลังให้ใหม่ ตัว Expansion Valve ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน GM ค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อ ระบบตู้หลังจุดที่เราถอดเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบอะไหล่ลงรถค่ะ ถอดตู้หลังออกมาก็นำมาเช็ครั่วค่ะ ก็เจอตู้หลังรั่วชัดเจนรั่วรุนแรงแบบนี้ค่ะ สรุปคันนี้ตู้หลังแอร์รั่วค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์หลังตู้ใหม่ของรถเชฟ captiva ค่ะ ก่อนจะประกอบลงรถเราก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า QC กันก่อนค่ะ ถึงจะเป็นของใหม่ ตู้แอร์หลังใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถได้ค่ะ ช่างจัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ
ประกอบตู้แอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ตัว expansion valve ที่อยู่ด้านใน เปลี่ยนประเกนฟองน้ำให้ใหม่นะครับ มันเก่า ยุ่ยแล้วนะครับ แล้วก็ฉีดล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ เดี๋ยวจะให้ช่างประกอบลงรถครับ ช่างประกอบติดตั้งตู้แอร์ตู้หลังตู้ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ปิด ฝาพลาสติกด้านข้างนะครับ Captiva นะครับ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอม พร้อม ตัว UV นะครับ ชดเชย ตรงที่รั่วออกไปนะครับ เติมน้ำมันคอม เข้าไปชดเชยในระบบนะครับ ในจุดที่รั่วออกไป พร้อมกับตัว UV นะครับ อยู่ในขั้นตอน แว็กอากาศนะครับ เชฟ Captiva นะครับ หลังจากเปลี่ยนตู้แอร์ตู้หลัง Expansion Valve ตู้หลังใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างเติมน้ำยาเข้าในระบบนะครับ ความเย็นลงมาที่ 6.8 องศานะครับ ด้านค่าความร้อนอยู่ที่ประมาณ 230 นะครับ ด้านโลอยู่ที่ประมาณ 30 คอมแอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกตินะครับ วัดความเย็นตู้หลังลงมาที่ 12 องศานะครับ อุณหภูมิรอบๆ 27 องศา รถจอดอยู่กลางแดดนะครับ เปิดฝากระโปรง ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่ 225 นะครับ ถือว่า ความร้อนสูงนะครับ ปกติต้องไม่เกิน 250 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 225 ฉีดล้างทำความสะอาดแผงแอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็แผงหม้อน้ำ เพื่อล้างฝุ่นล้างสิ่งอุดตันนะครับ ช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ น้ำที่ออกมาก็ ค่อนข้างสกปรกนะครับ แสดงว่าฝุ่นอุดตันเยอะอยู่นะครับ ช่างปลดเกออกนะครับ ปิดฝาจุกเติมน้ำยา ให้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านไฮแล้วก็ด้านโล รถวิ่งใช้งานมาแล้ว 215,533 นะครับ หรือ 215,533 กิโลเมตรนะครับ วัดอุณหภูมิในรถนะครับ ตู้หน้าลงมาที่ 6 องศานะครับ ตู้หลังลงมาที่ 12 องศา อะไหล่เก่ารถเชฟ Captiva นะครับ ก็มีตู้แอร์ตู้หลังนะครับ แล้วก็ expansion valve ก็ลูกยางโอริงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมนะครับ